โดนใช้เฉย
ใส่เยอะไหมครับ เอาไปไหนอะ
ตัวเองมาช่วยเขาเหรอ
นี่ เดี๋ยวไปปอกมะละกอต่อ
ฮะ <laughs> ใช้กูเฉย ตัวเองมาช่วยเขาสิ
หิวน้ำเปล่า
หิว
น้ำอยู่ตรงนู้นนะพี่หยิบเอา
<laughs> โคตรเลว
เอาเหรอ
ดูดิ เป็นพ่อครัวจำเป็น ตอนนี้ก็แต่จะทำยำ วุ้นเส้นโบราณ โอ้ อ้าวตัวเอง ไหนบอกจะช่วย
หืม
ช่วยเรื่องแรง หน้างานไง
ใครเขาทำกันนะเหนื่อย
ทำไม ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย
นู่นมันเหมาะงานผู้ชายเขา
อันนี้มันญาติตัวเองนะ
งานผู้ชาย
มานั่งหันหอมเนี่ยนะ
อืม
ตัวเองมาแย่งหน้าที่เขาอะ
บอกว่านู่นมันงานผู้ชายนี่มันงานผู้หญิงให้เขาทำงาน อืม
ตัวเอง พูดก็พูดเถอะ
อืม
เราอาบน้ำแต่งตัวฉีดน้ำหอมมาเนี่ย แค่เราบอกแค่เราถามเขาว่ามีอะไรให้หนูช่วยไหม เขาให้หั่นเนี่ยอยู่ห้องครัวเนี่ย
มึงอย่าบ่นกูก็โดนเหมือนกันนะ
ตัวเองหน้าหนังหน้าเรามันเหมาะกับอยู่ข้างหลังเนี่ยเหรอวะ
ไอ้เสียหั่นหอมมันเป็นแว่นๆอย่างนี้ไม่ได้บอกเขาหั่นไม่ถนัดว่ะ
ตัวเองต้องใส่เกลือเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาตัวเองอะน้ำตาจะไหลไม่ใช่เอาเกลือวางข้างเขียงตรงเนี้ยเห็นป่ะวางข้างเขียงแล้วตัวเองก็หั่น
อ๋อ
เกลือมันจะดูดแบบว่า
เนี่ยเขาหั่นหอมเป็นแว่นๆไม่ถนัดว่ะต้องนั่งท่านี้ว่ะ
ก็เอาดิ เฮ้ยท่านี้ได้เหรอตัวเอง
อืมเอาละเอียดมากไหม
ไม่เอาแค่ บางๆ 0.1 เซนก็พอ
เออพอแล้วอ่ะ ทำซะบ้าง เออกูไปบ้านมึงมึงก็ใช้กูอย่างเงี้ย เออทำซะบ้างเฮ้ยทีทีกว่านี้ ศูนย์จุดเจ็ด
ตัวเองเกลืออยู่ไหน
0.7 มิล
0.7 มิล
เออ
หั่นเองป่ะ
เอาให้มันได้ทีๆอ่ะถ้า ไม่เท่ากันนะหั่นใหม่หมดเลย ดี ไปดูดิ ดี ดี
นี่นะเอาคืนกู
ดี ดี
โอ๊ย ตัวเองจะไปไหนตัวเองช่วยเขายกหม้อก่อนสิเนี่ยเขาต้องยกหม้อไอ้วุ้นเส้นอ่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
มึงผู้ชาย
ไปยกนู่นให้ผู้ชายก็ช่วยนู่นอะไรหนักๆนะ
ตัวเอง
เดี๋ยวต้องไปแต่งหน้าอีกอ่ะหน้าจะทำขวัญแล้วเนี่ย
น่าจะทำก่อนเกี่ยวอะไรกับตัวเองอ่ะ
เอาต้องไปนั่งไงนั่งรับขวัญหน้า
ตัวเองช่วยเขายกวุ้นเส้นอ่ะดิล้างวุ้นเส้นอ่ะ
ยกไปไหน
เดี๋ยวแล้วเขาจะลวกวุ้นเส้นอ่ะ
ชอบทำให้เปลืองตัวอยู่เรื่อยเลย ไม่เอา
เนี่ยยกวุ้นเส้นตรงเนี้ย
ดอกไม้ ผมชอบดอกไม้ยกดิ
ตัวเองอะไรเขายกไม่ไหวมดลูกเขาจะฉีก ถือไว้ตรงนี้
ใช้แต่กู
เนี่ยถือไว้เดี๋ยวน้ำเดือดอ่ะก็ใส่อย่าพึ่งโอ้แป๊บนึงรอน้ำเดือดก่อน
รีบ
พร้อมพร้อม โดนัทใครเห็นโดนัทบ้าง เฮ้ย เฮ้ย ตามหาตั้งนานเนี่ยทำยำวุ้นเส้นมาให้เนี่ยกินป่ะอ๋อไม่กินเหรอ กินป่ะอยู่ทางนี้ กินป่ะตัวเองเขาทำเองเลยนะเขาเหนื่อยมากเลยเขายังไม่ได้กินเลย
ดีแล้ว
เนี่ย
หาทำซะบ้าง
เขาก็เลยแอบทำแล้วมากินกับตัวเองเนี่ย
เวลากูไปอยู่บ้านมึงกูก็โดนแบบเนี้ย เอาดิเอาดิ นี่น้องชายหน้าเหมือนกันคลานตามกันมาเลยนะ
อุ้ย ทำไมเขาหลอกตัวเองอะ
คลานตามมันมาจากเรือนจำอ่ะ พี่น้องกันอยู่ในนั้น
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากนี่นะ
ถามพี่หญิงดิว่า
ไม่สาวอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเลย
พี่หญิง พี่หญิงพูดอะไรวะน่ะพี่หญิงถามดิว่าโดนัทอะเหนื่อยไหมทำงานช่วยงานวันเนี้ย
เออเหนื่อยไหมวันเนี้ย
อร่อยมากเลย
มากเลยเหรอ
อืมโอ้ยหมดเลย
พูดเกลียดเลยอะ
ยกมือเลย
พี่หนึ่ง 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 ภาพ
ไม่ไม่นอนเด้
นัดเอ้ย นัดเอ้ย ไม่เอาท่านี้เปลี่ยนท่า ไม่เอาท่านี้ ธรรมดาไป
โอ้ยเหี้ยหมดแล้ว
ธรรมดา ตัวเองเหนื่อยไหม
แน่สิ ถามอยู่ได้ไม่มาช่วยกูอีก
ทำไปเถอะนี่มันบ้านญาติตัวเอง ใครอ่ะ ตัวเองต้องมาแอบเต้นตรงนี้เหรอ
ญาติเยอะ เร็วๆรีบๆถ่ายญาติเยอะ
เฮ้ยเพลงนี้ได้ เฮ้ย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 
เพลงอะไรวะโดนัทมีรูอะไรเนี่ย
โดนัทยังมีรู
เด็กโต๊ะจีนเก่าเหรอรู้จักอ่ะ
ตัวเอง
หืม
มึงทำเพื่ออะไร
เอาดูงานเยอะไงดูเหมือนงานเยอะ
สลับกันไปสลับกันมา
เหนื่อยมากเลยยกเยอะมากเลย
เนี่ยใส่ถ้วยเนี่ย
ว่างยังอ่ะ
ไม่เอาถ้วยใหญ่ใส่ที่นะปองเยอะแยะ
ว่างยัง
ว่างแล้วอุ้ยขอบคุณมากนะคะเห็นปะเขาเรียกมาอีกแล้วนะ
โอ้โหดูไงสวยปะล่ะ
ไม่เกี่ยวกับชุดนะ
<laughs> แล้วถ่ายตอนแปลงร่างเลยนะตอนแรกก็มายังสวยเลย
เมื่อเช้าสวยมาก เมื่อเช้าสวยมาก
ชุดไหนก็สวยเอ้ยชุดไหนก็ไหว้สวยหมดขอบคุณนะคะ
ใช่ นึกว่าเมียสอสอ
ขอเดี๋ยวตัวเองขอยืมพี่ปอก่อนเอาไปทำทุน
<laughs> อย่าเพิ่งแกะดูตอนนี้นะแกะดูตอนนี้เขินเลยนะ
เดี๋ยวเปิดเลยเนี่ย
ซองกูก็ให้ไปแล้ว
อะไรนะ
ซองอะให้ไปแล้ว
เออ
ยังไม่เลิกใช้กูเองอะ คุ้มเลยนะ
ทำไปเถอะตัวเองได้บุญ
แล้วเดือยหอบอะไรมาบ้างยัง
เขาก็เอาพวกขนมหวาน
เอาไปให้เยอะ
แล้วก็ขนมจีนพวกน้ำยาเขาว่าจะเดี๋ยวเขาเอาไปใส่ล็อตแรกนะที่รถอ่ะ
เอาไปให้เยอะเอาไปให้เยอะ
ไม่เดี๋ยวตัวเองดูต้นทางนะเขาจะเอาล็อตแรกใส่รถก่อน
ได้เอาไปให้เยอะแบบเอาแบบงานหน้าไม่ต้องใช้กูมาอีกเลยอะไรเงี้ยเอาไปให้หนัก ไม่ ดูทำหน้าดี ไปแล้วพี่เยอะไปก่อน ไม่คำนึงเลยเชียว จอเนื้อ เสียงไก่ทองโลกตีฟ้า พี่เคลิ้มอุรา ลืมข้าวปลาไปเลี้ยวหายเหนื่อยหายเพลียอ่านเสีย10 กว่าเที่ยว นั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตรู เสียงปืนลั่นดังเฮ้ยใครยิงใครวะน่ะโอ้โหตายเข้าไปแล้วหลายคนเลย คว้า M16 หลบเข้าลบเตรียมต่อสู้คำหลวงพ่อองค์น้อยขอรักหน่อยใจชื่อชู ตีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย